เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม เอฟ เอส สิบเก้า อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเปิดหน้างานใหม่นะครับซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่แมปใหม่ด้วยนะครับผมแบบนี้ก็เป็นของช่างต้นนะครับช่างต้นเป็นคนโมนะครับผมสวยมากครับสวยมากนะครับมีพระด้วยนะครับนูนเห็นไหมทุกคนโคตรใหญ่นะครับ แล้วก็ช่างต้นเขาได้ทำการส่งรถแมคโครมาให้เราเล่นด้วยนะครับนี่เลยครับเป็นโกเบนะครับผมแล้วก็รถเทรลเลอร์นะครับนี่อันนี้สีน่าจะ bug หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะก็เดี๋ยวช่างต้นเขาก็แก้มาให้เองแหละนะครับผม <laughs> แล้วก็รถแมคโครนี่คือแบบระบบมันเยอะมากเลยนะทุกคนนะระบบคันนี้นะครับผมก็มันจะแบบว่าทำอะไรได้หลายอย่างมากเลยนะทุกคนนะแล้วก็นี่นี่มันจะเปิดไอ้หน้าต่างตัวนี้ได้นี่ Simple ไอ ซี นี่โหโคตรเท่อะมีกระจกมองหลังด้วยแล้วก็สามารถกดเปิดประตูตรงนี้ได้ปั๊บนี่อ่าอันนี้เป็นปุ่มอะไรวะเดี๋ยวพี่ดูภายนอกก่อนปุ่มอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ปุ่มอะไรพี่
เอ่อระบบมันค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคนนะผมก็อาจจะงงนิดนึงนะอันนี้คืออะไรวะ <laughs> เฮ้ยสามารถเปิดอันนี้ได้ด้วยนะทุกคนนี่กระจกด้านหน้านะครับโอ้โหโคตรสุดจัด
ใช่ มันเป็นกระจกหลังคาก็ได้นะพี่
ใช่มันเปิดตรงไหนวะอ๋อนี่ไงเปิดตรงนี้นี่เปิดกระจกหลังคาตรงนี้นี่รับลมครับรับลม
บนหัวพี่
แล้วก็สามารถเปิดเพลงได้ด้วยนะไม่รู้ว่ามีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะนี่เปิดเพลงตรงนี้นะ
ไม่เปิดดีกว่าพี่
เออไม่เปิดดีกว่าเนาะ
แล้ว ไม่เปิดดีกว่า
แล้วก็มีระบบเอ่อตรงไหนอีกวะเนี่ยเดี๋ยว <laughs> เยอะซะเหลือเกินนะทุกคนนะแบบว่าสุดจัดเออเขาน่าจะขายนะคราวนี้นะติดต่อช่างต้นไปได้เลยนี่นี่
หาไม่เจอ
Facebook นะครับผม Facebook อยู่นี่นะ นี่เลยครับ ดำมาวัดกับลายข้างบทนะครับผม รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่เห็นไหมสมจริงครับสมจริงบุ้งกีนี้บุ้งกีใหญ่นะครับผมสามารถตักดินได้เยอะนะครับ แล้วก็มีอ่าไม้ไผ่เอ้ยไม่เชิงว่าไม้ไผ่เป็นไม้แบบ ไม้ดันสายไฟอ่ะนะทุกคนนะ เกมประมาณนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราย้ายรถไปที่หน้างานก่อนนะครับอ่าปาเกม
อ่าโอเค ครับพี่นำเลยรถพี่ถอยไปนู่นแล้วเนี่ยรถผมนิ่งจอดนิ่งอยู่ตรงนี้ตรงคันเดียวนี่
นี่ อันนี้เดี๋ยวเราต้องแบบค่อยๆไปนะทุกคนนะอ๋อตรงไงมันเปิดมันเปิดไฟด้านบนได้ด้วยเว้ยเฮ้ยจะคว่ำจะคว่ำ อันนี้ไปเร็วไม่ได้นะทุกคนนะ ดูดิ
ใช่พี่ คว่ำเลยนะบอกเลย
เราต้องค่อยๆไปนะนี่ดูดิรถรถเอียงข้างนึงเลยว่ะเฮ้ยตรงนี้ชันนิดนึงนะฮะ สุดจัด
ไปเลี้ยวนะพี่
ได้เลยครับได้เลยได้เลยโอ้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 ย
ไปไหมไป
ชิบหายละเกมจะคว่ำมาดิ โอ้
ว่าพี่
เบาได้เบาครับ
ได้ไหวเปล่าไหวเปล่า
อ่าแมปไทยครับแมปไทยนะฮะ
แบบไทยๆครับผม
ไปครับผม
เปลี่ยนยันสีถนนนั่นช่างต้นเขาช่างต้นเขาเปลี่ยนหมดเลยนะทุกคนนะ
ใช่รถวิ่งฝั่งอันนี้ด้วยนะทุกคนนะ ไอ้ฝั่งซ้ายนะครับผมใช่สมจริง
ซ้าย
มีปั๊มด้วยนะ
นี่ปั๊มเท่ๆเลยนะทุกคนนะปั๊มของอะไรเนี่ยปตทหรือเชลพี่ หรือว่า
มันเขียนว่าอะไรสักอย่างเนี่ยพี่อ่านไม่ออก
ไม่ใช่ อิโต้ฟาร์ม
เฮ้ยมันโดดโดดโดดโอ้ยโอ้ย สิ่งเกิน
ใจเย็นพี่ใจเย็นคว่ำนะพี่
เออพี่กำลังไปแบบช้าๆอยู่เดี๋ยวเราเลี้ยวขึ้นทางนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยทางนี้
โอเคครับผม
ทางนี้ครับทางนี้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  อ่าทางนี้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 
เอ้ยเบาเบาเบาเอียงนะพี่เอียง
อ่านี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ไปไป ก็สำหรับเมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปนะทุกคนนะ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกัน
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 จะคว่ำแหล่ไม่คว่ำแหล่โอ้ยโอ้ย อ่าไปแล้วครับผม จะคว่ำแหล่ไม่คว่ำแหล่แล้วมันไป
เราเข้าไปก่อนนะผมรถเราค่อยๆตามไป
แล้วแล้วแล้วมันไปทางไหนวะเนี่ย
ไปไล่ไหนพี่
ไปนู่นเลยทุ่งนาเลยไปที่สวน
อ๋อ
พี่พาไปเดี๋ยวพี่พาไป
ไปทุ่งนายาวๆเลยใช่ไหมพี่ ไอ้ที่เราเคยลอกนาใช่ไหมพี่หรือว่าตรงไหนพี่
ไม่ใช่เป็นอีกที่หนึ่ง
อีกที่เลยเหรอพี่ มันขนาดนั้นเลยอะ
เออจะคว่ำจะคว่ำ จะคว่ำจะคว่ำโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะคว่ำ
เบาได้เบาพี่เบาได้เบา
โอ้ยพี่เบาสุดแล้วนะ รถแมคโครมันเป็นคันใหญ่ ไปครับผม ย้ายขึ้นเขานะครับย้ายไปขุดดินนะฮะสิบล้อก็ตามมาติดๆนะครับผม โอ้ยโอ้โห
เราก็ไว้ด้วยไง ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยนะผม
อุ้ยจะขึ้นได้ปะเนี่ยทุกคนโคตรชันเลย
ได้ไหมน่ะ ไหวเปล่าไหวเปล่าพี่ไหวเปล่า
ผมชันเกินนะ
ครับผม
อือ อย่างรถใครวะ เสียงรถเกมป่ะ
ใช่พี่เสียงรถผมขึ้นใจเสียงอย่างกับใจจะขาดเลยพี่รถผมอะ มันตรงไร่ไหนพี่ตรงที่
ออกงานแรก อันนี้เราเอามาหลอกบอกบอกงานแรกเลยทุกคน
ได้ครับผม มาแบบขนรถไปหน้างานเลยนะทุกคนนะ
ไปเร็วไม่ได้ครับไปเร็วนี่คือเดี๋ยวคว่ำนะฮะ บอกได้เบานะครับคุณในเกมคันหน้ามันไปเร็วไม่ได้นะฮะ
โอเคครับผม ไกลไหมพี่
เลี้ยวซ้ายครับผมเลี้ยวซ้าย
ไกลบ่จ๋า
เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย
เออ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 ใจเย็นพี่ใจเย็น
อ้าวยังอยู่ครับไม่ต้องกลัว
นึกว่าจะไปซะแล้ว
โหรีบไปไหน อุ้ยภายในไอไอตัวนี้โคตรสมจริงอ่ะทุกคนดูดิ เฮ้ยรถแมคโครโคตรดีเลย โอ้ตัวนี้ทางไม่ดีป่ะ สวยแล้ว
ทางไม่ดีเราก็ต้องตีนะพี่
เบาได้เบาครับผม อืม
ได้ไหมพี่ได้ไหม
โอ้ โอ้โห เบาได้เบานะ
เบาสุดแล้วตอนเนี้ย <chuckles>
เบาได้เบานะครับเบาได้เบานะครับตรงนี้ ไหลไปแล้วครับผมไหลไปแล้วนะครับ อ่านี่เลย
ตอนนี้ผมเบาสุดแล้วพี่
นี่แหละแล้วก็เราต้องเลี้ยวซ้ายลงตรงนี้นี่แหละ ดูทางลงดิ
อ๋อไอ้ไร่ประจำเรานี่เลย
เบาได้เบานะครับ ฮะ
ไอ้ตรงประจำเราเลยนี่นะพี่
ไม่ ต้องค่อยๆลงนะคันนี้ ต้องค่อยๆลงเดี๋ยวคว่ำนะครับอันตรายนะครับผม หืมหืม เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
นะพี่เดี๋ยวเราก็ไปตรงไร่ของมันนี่ใช่ไหมพี่ทางประจำเราเลยนี่นา
จะ <laughs> คว่ำแหละจะคว่ำแหละ ใช่ทางประจำเรา ไปที่สวนครับไปที่สวน
ไป ยิงยาวครับยิงยาว ได้เปล่าพี่ได้เปล่าได้เปล่า
อุ้ย โอ้ย ได้ครับได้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 เอ้ยติดติดว่ะเกม เกมเออได้อยู่ได้อยู่เออจะคว่ำจะคว่ำ
ดันนะ
ไอ้ตรงนี้แหละนี่แหละ
ดันนะเนี่ยเป็นไง
เชื่อละเกมตรงนี้จะไปไงวะเนี่ย
ไม่ได้พี่โอ้โหพี่เอารถเหยียบร่องตรงๆก็พอแล้ว
ต้องเล็งดีๆว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยตรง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 อย่าเลี้ยวนะพี่ตรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงอยู่ครับตรงอยู่เออ
โอ้
มาได้ครับ
ของเรานี่ชิลเลยนะทุกคนนะตรงไหนก็ได้ชิล
อ่านี่เลยครับมาถึงสวนมะพร้าวแล้วนะฮะ
ตอนนี้เขาทำเป็น
เออเอ้ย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 จะมาคว่ำหน้างานไม่ได้นะเอ้ย
คว่ำปุ๊บก็ยกลงเลยพี่ <chuckles> ง่ายสุดๆละ
ยังครับผมยังไม่ถึงนะฮะ ตรงนี้น่ามาเกี่ยวข้าวมากเลยทุกคน
มีแต่ดินนะพี่มีข้าวด้วยเหรอพี่ตรงนี้
มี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 ข้าว
ผมเห็นแต่ดินนี่ตรงนี้ใช่ไหมพี่ที่เราจะขุดหรือตรงไหนพี่
มีข้าว ไม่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 พี่เล็งไว้แล้วโน่นตรงโน้น เดี๋ยวเราเลี้ยวลงมาตรงนี้นี่ เกมเห็นไหม
โอเคครับผม
อ่านี่เลย ก็เลี้ยวลงมาเลยครับ
อ๋อขุดข้างในเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมเดี๋ยวพี่ไปเอารถแมคโครลงก่อน
แล้วผมจะเทตรงไหนนี่
ไอเกมเอาไปเทตรงอันนั้นก็ได้ไอ เกมเห็นตรงพระพุทธรูปไหมอ่ะ
ครับผม
อ่านั่นแหละเกมเอาไปเทตรงนั้นก็ได้
โอ้โหยิงไกลเลยนะทุกคนนะ
ใช่ใช่ยิงไกลเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวเราปลดเชือกก่อนนะครับก็เดี๋ยวเราไปเอาแมคโครลงนะฮะ จะเอาลงไงวะเนี่ย
ลงได้พี่โอพุ่งลงไปเลย
นี่ เสียงรถใครวะเสียงรถเกมปะ
ใช่พี่รถผมไม่ได้ดับ
อ๋อ <laughs> ถอยหลัง
ดูเครื่องตัวนี้โอ้โหเหมือนจริงมากเลยนะทุกคนนะหม้อลมนะผม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอาเอาทำไมมันเดินหน้าขึ้นวะ
กระแทกเต็มๆนะพี่
นี่วิธีการลง <laughs> โอ้ไม่มีความสมจริงเลยว่ะ
เออนี่ให้ดู โชว์
อะไรวะเนี่ย
สมจริงสุดๆนะพี่เชื่อผม
นี่วิธีการหมุนครับผม พี่ทำทางขึ้นก่อนเกมแป๊บนึงนะ
ครับผม
อ่าทำทางขึ้นก่อนครับ
งัดเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เอ้ยมันขุดยังไงวะเกมชิบหายแล้ว
ดินเตรียมให้ยกขึ้นพี่
มันขุดไม่เข้าอ่ะมันขุดตรงไหนวะ ชิบหายแล้ว ตัวละเกม มันขับยังไงวะเนี่ย
ผมลองหน่อยพี่
เนี่ยมันขุดเหมือนมันขุดไม่เข้ามันมันขุดมันเข้าเมื่อกี้อยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เอารถขึ้นไปดูก่อน เชียร์แล้วจะตีลังกาคว่ำนั่นนี่
อ๋อครับ
ไปไปเก็บจัดเลย จัดเลยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่อ่านี่ เออนี่ ไม่ไปว่ะเกมมันไม่ไปอ่ะ
ไม่
โอ้
มันดินเต็มมันก็ได้แค่นั้นนะพี่
เออนี่เออนี่
จอดตรงนี้นะผมขึ้นไปไม่ได้
โอ้ อ่าโอเคครับ โอเคครับผม อ่าเดี๋ยวพี่ขุดประมาณนี้ โอ้สุดจัดสุดจัด ผมขุดไม่เข้าเลยตรงขอบขอบเดี๋ยวลองขุดตรงกลางดู โอ้ยตรงกลางตรงกลางเหมือนขุดไม่เข้าเลยอ่ะ
ไอพี่พี่พี่อย่าดึงพี่อย่าพี่อย่าดึงอาร์มมันพี่ถ้าพี่ดึงอาร์มอ่ะบอกเลยมันจะดันพี่
อ๋อเกมมันต้องกดตัว X เว้ย มันต้องกดตัว X อ๋อว่าอยู่เกมรถไกลเดี๋ยวพี่เถอะไปอีก
อ๋อ ก็พี่ดึง พี่ดึงตัวเองไปนู่นเลยผมขึ้นไปไม่ได้เออ
<laughs> โอ้มันต้องกดตัว X เว้ยเกม
ใช่ครับผม
มันกดตัว X ถึงจะขุดเข้าเออ
จัดไปเลยครับผม ระบบเยอะจัดเลยนะทุกคนนะ
ใช่ครับผมเออขุดดีขุดดีครับผมโอ้สุดยอด ทีแรกขับไม่เป็นไง รถใหม่เนาะรถใหม่เราก็ขับไม่เป็นด้วยเนาะ
ประเดิมเลยครับผมลงมาเสร็จปุ๊บประเดิมเลยนะทุกคนนะไม่ได้ test เลยด้วย
ใช่
เฮ้ยขุดดีเลยนี่พี่ ไม่กระโดดเลยนะทุกคนนะรถแมคโครคันนี้
ใช่ไหม เออว่ะเดี๋ยวเราขุดตรงนี้ก่อนขุดตรงนี้ก่อน เฮ้ยไม่ขุดไม่ไม่ไม่กระโดดเลย
โอ้ชิว
รถใหม่ครับรถใหม่โอ้โหได้รถใหม่มา ช่างต้นจัดให้ครับ
จัดเลยอ่ะ
ต้นจัดให้ครับผม
ครับผม ก็สำหรับใครอยากซื้อแมคโครครับผมติดต่อเฟซช่างต้นได้เลยครับผม โอ้โหคุณชิวจัดเลยพี่ สี สีบุ้งกี่เริ่มถลอกแล้วพี่
ใช่ไหม ไหนวะ
เริ่มขาวละเริ่มขาวละ
เอ็ดโอ้ของดีของดีโอ้ยสีถลอกเลยอะรถใหม่เรา สีถลอกเลยนะครับ นี่ ก็เท <laughs> ขับโคตรดี โอ้โห
เรื่อยๆพี่เรื่อยๆเลย ตักแปดพันใช่ไหมพี่รถคันนี้
เจ็ดเจ็ดพันห้า
ลดแล้วลดสเปคแล้ว
นี่เต็มเรียงนี่
น่าจะใกล้แล้วพี่ เอ่อตอนนี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่ อีกตักเดียวน่าจะเต็มครับผม
เกมขุดไม่กระโดดเลยว่ะ
ใช่ โคตรดีอ่ะ
ขุดไม่กระโดดเลยครับน่าจะเต็มแล้วเกม
แล้ว
โอ้โห
ครับผม
เกมเกมจะเอากี่เที่ยวนี่
กลับไปเทต่อ สองเที่ยวก็ได้พี่เดี๋ยวผมเทใกล้ๆหาเทใกล้ๆก็ได้พี่
เอล
เดี๋ยวไปเทซ่อมทางตรงที่มันจะพังมันจะเสียเนี่ยพี่ ตรงที่เราลงมา พี่ทำทางให้ผมขึ้นไปเลยก็ได้พี่ระหว่างรอ
ไม่ไม่ไม่เกมเกมจอดตรงนั้นแหละได้อยู่ พอดีเลย อ่า
ก็ช่วงนี้ว่างๆไงพี่พี่ก็เทสรอเลยโอ้โห
ไหนมารีวิวต่อก่อนระหว่างรอคุณน้อยเกมนี่ ไหนดูซิ ภายในนี่ มีนี่ทุกคนแบบโหเปิดระบบอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนนะเยอะแยะนี่เปิดหลังคาด้านบนได้ด้วยรับลมไอ้ตัวนี้คืออะไรไม่รู้นี่
กดสวิตช์อะพี่ตรงสวิตช์มันเป็นไฟนะพี่ไฟข้างหลังตรงหัวรถอะพี่
เอาเหรอโอ้ยนี่ไงโอ้ยเปิดใช่ปะ
ใช่พี่
วะ โอ้สามารถเปิดไฟในรถได้ด้วยอู้สุดจัด อันนี้ปิดไฟนะปึ๊บเปิดปิดเปิดปิดแป๊บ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 
เดี๋ยวเทก่อนนะทุกคนนะ
โอ้ แล้วตัว X หลายๆอันนี้มันเปิดอะไรบ้างวะเนี่ย อะไร
มันเป็นไฟตรงรอบหัวรถอะพี่
อ๋อไฟอันนี้นี่หว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองดู เดี๋ยวพี่เปิดดู หนึ่งสองสามสี่
เอ เดี๋ยวครับผม
โอ้นี่ไงนี่ไงอู้เปิดไฟปัตตาเน่ได้ด้วย เจ็ด โอ้ใครสนใจก็ติดต่อช่างต้นได้นะครับผมนี่ฮะ Facebook ครับผม ม้าดำกับลายข้าบท
ใช่ผม งานดีงานดีงานเด่นนะทุกคนนะ
นี่สีสีถลอกได้ด้วยนะครับผมสามารถแต่งสีถลอกได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมทำให้ดู อ่านี่ ก็สีถลอกแบบพอประมาณอุ้ยน่าจะไม่พอประมาณอันนี้ถึงกับขาวเลยว่ะ
เอ
นี่เห็นไหมทุกคน เปื้อนดินแล้วเห็นไหมเปื้อนดินแล้ว
มาผมผมกำลังจะไปเอาอีกเที่ยวนึงนะพี่กำลังลงไป
โอเคครับผมรีบมาเลยครับ
เที่ยวสุดท้ายครับผมเดี๋ยวเราไปเอาเที่ยวสุดท้าย
ครับผมผมรอคุณน้อยเกมอยู่นะครับตอนนี้
ผมกำลังไป ผมกำลังข้ามสะพานไม้พี่ ใกล้จะถึงแล้ว
เออขับขับดีนะชอบ นะครับ
ชอบเลยครับผม
ชอบเลยชอบเลยโอ้โหขับประจำเลยแหละแบบนี้ เอ๊ะเอ๊ะ อ๋ออันนี้อันนี้สามารถกระดิกได้ด้วยเว้ยทุกคนนี่ไอไอด้านบนเนี่ยไอเหล็กไอไม้ด้านบนนี่
ใช่พี่ไอเหล็กเหล็กไม่กระดิ่งกระดิ่งได้นะพี่
โหสุดจัด
อ่าผมมาแล้ว
มาครับผมมาครับโอ้โอ้โอ้ยพอแล้วพอแล้ว อ่า เอาเลยวัยรุ่น
เอาเลยพี่
พร้อมละ
ไปเลย
พร้อมแล้ว นี่ไม่มีการกระดงกระโดดอะไรทั้งนั้นนะฮะ จัดครับสุดจัด
ดูเครื่องครับผมดูเครื่องอันนี้ช่างต้นน่าจะโมมาครับผม
ไอ้ไอ้รถคันนั้นก็เป็นรถช่างต้นนั่นน่ะรถช่างต้นทำนั่นน่ะรถพี่บัส
ดูท่อลม ดูท่อลมครับผม โคตรตึง กลายเป็นขี้โคลนแล้วนะครับผมบุ้งกี บุ้งกีกลายเป็นขี้โคลนแล้ว
เมื่อกี้มันนะเนี่ยสมจริงเวลาขุดดิน โอ้ นี่ เดี๋ยวเราบอกพี่เด้อเกม
ครับผม มาเรื่อยๆเลยพี่เยอะอยู่
โหเท เทดิน ไอไอปุ่ม control นี่สมจริงด้วยนะนี่ เออ <laughs> เอ้ยเพิ่งสังเกตอ่ะ
ใช้ท่อพี
เอ้ย
วี ซี ทำนะพี่โคตรเท่
ใช่เอ้ยแต่แต่แต่สมจริงนะสมจริงนะนี่ มันโยกมันโยกเหมือนคอนโซลรถจริงเลยอ่ะ
เขาทำมาเหมือนนะทุกคนนะงานดีครับผม
ใช่ คันนี้ถอดแบบจากรถจริงเลยครับ งานดีครับงานดี เนี่ย งานดีครับผม
ผมรู้ว่าวัยรุ่นแมคโครต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอนครับผม
โอ้รู้สึกแบบอยากขับแมคโครขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ เต็มแล้วเกม
อีกตันหนึงพี่ผมขอถ่ายรูปก่อน
เต็มแล้วไม่มันมันเทไม่ลง
โอเคครับผมอ่าผมเอาไปเทดีกว่านะทุกคนนะ
เออ เออมันขุดมันไม่เด้งมันไม่อะไรเลยอ่ะมันมันแบบมันดีอ่ะโหถ้าซื้อราคาแบบแพงๆนี่คุ้มนะเนี่ยรถคันนี้
มากๆครับผม
โอ้ต้อง ต้องขอบคุณช่างต้นนะครับที่ส่งรถสวยๆมาให้เรา
เฮ้ย รถพุ่งรถพุ่ง
หันไปเห็นคุณน้อยเกมกำลังปีนอันนั้นพอดีเลยทุกคน
มันพุ่งพี่รถมันแรงพี่ทำไงได้ครับผม
สุดจัดนี่ปุงกี่นี้เวลาขุดก็เปื้อนดินนะฮะ
ของนะของดีครับผม
ลากขุดนี่เปื้อนดินได้
ช่างต้นนี่คือผู้สนับสนุนหลักของช่องเราเลยนะพี่
เออ
<chuckles> ตั้งแต่ส่ง
อันนี้อันนี้เป็นรถเทรลเลอร์นะ
เขาส่งรถมาให้เราเยอะมากครับผม
อันนี้ช่างต้นน่าจะลืมแก้หรือเปล่าเพราะสีอันนี้อันนี้เป็นสีเอ่อ เขาเรียกอะไรสีบัคหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ นี่ หรือว่าเป็นลายรถอันนี้ผมไม่แน่ใจ
ต้นแก ช่างต้นน่าจะทำสีเหลือบครับผมแต่มันบั๊กนิดหน่อย
เฮ้ยแต่แต่สวยนะ ดูถังน้ำมันดูหม้อลมโคตรสมจริงอ่ะ
ใช่เขาทำ
นี่
ช่างต้นเขาสมจริงไงพี่
สวยครับสวยสวยรัฐภูมิ นี่รถเทรลเลอร์ครับ หล่อ
ถอยก่อนทุกคน
นี่ระบบไฟ นี่
กำลังที่จะเทแล้วพี่รอผมสักครู่
map ก็
ก็จะเสร็จแล้ว
map ก็เป็นของช่างต้นนะครับแต่ว่าเรายังเล่นไม่หมดนะครับผมก็เดี๋ยวรอเสียปาล์มมาด้วยนะวันนี้วันนี้เสียปาล์มไม่มานะครับ
ใช่ครับผม วันนี้เสี่ยปาล์มเขาไปแอวสาวครับผม
ก็เดี๋ยวจะพา จะพามาขุดนี่ขุดคลอง
<chuckles> ตอนนี้เสี่ยปาล์มเขาไปแอวสาวแล้วทุกคนนะ
เกมพี่มาดูอันนี้มาดูรถอีแท็กสูบน้ำอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะคว่ำเฮ้ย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 
รอผมสักครู่ผมเทจะเสร็จแล้ว
อันนี้เป็นรถอีแท็กสูบน้ำนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะภายในรถมีอะไรบ้างวะเนี่ย
อ๋อครับ
เจสมีคนนั่งด้วยอะทุกคน รถนะฮะนี่
ไปทุกคน
ไปเดี๋ยวเรา
ไปหาพี่ไม้ก่อนเดี๋ยวปิดคลิปดีกว่า
เกม มันมีอันนี้อะเกมไอ้รถอีแท็กสูบน้ำอ่ะ อุ้ยตกใจหมด
ใช่แล้วพี่
ใช่
ไปไปผมกำลังไป บอสกำลังไปปิดคลิปครับ
<laughs> นี่ไง สูบน้ำใส่นาครับผม โอ้โคตรสุด
นี่ มาแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ขับเข้ามาเกม
ผมมาจอดหน้างานนี่
เอาล่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราปิดคลิปเลยเนาะ
ครับผม
โอเคครับก็ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ